ฮะ
เธอเบอร์สี่เป็นกระเทยเหรอ
อะไรเนี่ย
ก็แค่ถามแค่อันนี้เองไหมอ่ะ
กระเทยแล้วมันเป็นอะไรอ่ะกระเทยแล้วมันเป็นอะไร อาร์ตเวลามึงเป็นกระเทยมึงได้ไปขี่คอใครอยู่ไหม
ก็ แบบ
ไม่นะไม่นะกูก็คลอดออกมาจากท้อง
กูก็ว่าไม่นะ กูก็ว่าไม่นะมึงก็ไม่ได้ไปขี่คอใครเนี่ยทำไมคนอื่นต้องหนักหัวตัวเองด้วยวะกูไม่เข้าใจ
ไม่มีอะไรที่น่าจะดูเป็นผู้หญิงได้เลยอ่ะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง DUKKY Channel นะคะวันนี้พี่จะมาทดสอบสังคม Free Fire นะคะว่า ถ้าเกิดพี่ทะเลาะกับเพื่อนในตี้อ่ะมันอีกสองคนอ่ะจะห้ามเราไหมหรือว่าจะอะไรพี่จะ พูดยังไงวะสุ่มทีมไปนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือยูฮีคนสวยนะคะ ฮัลโหล
อืมว่า
ช่วยกูได้ไหม
ช่วยอะไร
กูจะแกล้งทะเลาะกับมึงเราจะสุ่มทีมไปแล้วก็แกล้งทะเลาะกับมึงแล้วก็ดูว่าสองคนในตีน่ะจะห้ามเราไหม
อันก็น่าสนุกดีอะลองดิ
โอเคไป
มึงลงตรงอู่เรือไหม
เอาทำไมโยนหัวมาให้กูอ่ะ
นี่มึงก็โดดไปเถอะกลัวอะไร
เอามึงก็รู้ว่ากูเพิ่งเล่นปะมึงจะมาอะไร จะลงไหน
อย่ามาเลย เอาก็กูมาอู่เรือแล้วมึงก็ไม่โดดอ่ะ
เอา ก็มึงปลดมากูจะรู้ไหมแล้วมึงจะโยนหัวมาทำไมตั้งแต่แรกอาร์ต
ไปลงน้ำก็ได้ไปลงน้ำก็ได้ใครมาแล้ว โอ้สกอยพาเด็ก
ไม่รู้เรื่องโอ้สังกอยนกก็ไม่ออกมามีสีแดง
ไม่มึงดูตัวกูเป็นนางฟ้า
อะไร
กระเทยเหรอ
ฮะ
เธอเบอร์สี่เป็นกระเทยเหรอ
อ่าใช่ใช่ทำไมอะ
เอา
กระเทยนี่ เวลา แบบคบกับผู้ชายอย่างเงี้ย เขาไม่อันนี้เหรอ
แต่อันนี้คือ
บูลลี่เหรอ
เปล่าไม่ได้บูลลี่แค่ถามเฉยๆไง
ไม่ถามมาว่าอะไรคบผู้ชายแล้วไง
เขา
เออเวลาคบผู้ชายเงี้ยเขาไม่แบบไม่พูดให้เพื่อนเขาฟังหรอว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ก็พูดอยู่นะทำไม
ไม่นะอาร์ต เวลามึงคบใครแฟนมึงก็รักดีนี่
เราไม่ เราไม่อายเขาเหรอ
ก็
ไม่ต้องอายวะ
ไปทำไม อันนี้มันยุคไหนเนี่ย
2021แล้วทู
เออ
เนาะ
หนูต้องอายมากกว่านะ
มันก็ต้องแบบมีอายบ้างปะ
โอ้ย
อายทำไม
ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเงี้ย
กระเทยสวยมีเยอะแยะ
ไปหัวโปกนะพี่
เอ้ยอ่ะ
โอ้โห
ทำไมพูดงี้อ่ะ
แรง
เฮ้ย มาด้วยกันเหรอ
เออกระเทยหัวโปกก็เปล่า
ทำไม นี่ นิสัยเหมือนกันเลยวะ
หล่อหัวโปก เคยเห็นแล้วเหรอ
ก็ไม่เคยหรอกแต่แบบ ส่วนมากไงหัวโปก
เขียว
ว่าเขานี่ดูสภาพหน้าตัวเองยังอ่ะ
เขียว เขียวเหี้ยอะไรกันวะไอ้สัส
หน้าตาดี
เออ
ก็ หน้าตารู้เรื่องอยู่มั้ง
ก็น่าจะหน้าตาดีกว่ากระเทยแถวนี้อยู่นะ
ก็ไม่รู้สินะก็พอดีว่าแบบว่ามีคนรู้จักอยู่อะดีกว่าแบบว่าคนไม่มี
พูด พูดเหมือนเคยเห็นนะพูดเหมือนเคยเห็นหน้าเขาอะไหนเบอร์ไหนวะเบอร์หนึ่งเหรอ
อ่ะเงียบที่
ก็ ที่จริงก็ไม่ได้จะบูลลี่อะไรหรอกก็แค่ถามไง
โอ้พูดแบบนี้เขาเรียกบูลลี่ no เขาเรียกบูลลี่ค่ะ ถามดีๆก็ได้ปะ
อันนี้มันคือแสงอะไร
เอ้า อันนี้ก็แบบ ไม่ได้ถามแบบแซะแบบแขวะอะไรนะก็ถามดี
กระเทยหัวโปกนี่คือถามเหรอวะพูดกับเพื่อนกูแบบนี้น่ะ
อ่าแบบเป็น
ๆเอ้า
เอ้าเพิ่งรู้ว่าสังคมเกม
ใช่ไหม
Free Fire มันห่วยขนาดนี้นะ
อะไรเนี่ย
ก็แค่ถามแค่อันนี้เองไหมอ่ะ
กระเทยแล้วมันเป็นอะไรอ่ะกระเทยแล้วมันเป็นอะไร อาร์ตเวลามึงเป็นกระเทยมึงได้ไปขี่คอใครอยู่ไหม
ก็แบบ
ไม่นะไม่นะกูก็คลอดออกมาจากท้อง
กูก็ว่าไม่นะ กูก็ว่าไม่นะมึงก็ไม่ได้ไปขี่คอใครนี่ทำไมคนอื่นต้องหนักหัวด้วยด้วยวะกูไม่เข้าใจทำไมคนเยอะแยะ
ใส่ชุดแบบผู้หญิงทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
ก็ไม่แน่หรอกอนาคตก็ไม่แน่
แล้วแบบแล้วคนที่โรงเรียนไม่รังเกียจ เคยหัวโปกไป
คนที่โรงเรียนเขาไม่มีความคิดต่ำสถุนแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
แต่
เนี่ย
มันก็ต้องมีบ้างแหละแต่ก็แบบเขาแค่ไม่พูดไง
นั่นแหละเขามีแต่เขาก็มีมารยาทไงเขาไม่มานั่งพูดแบบนี้
ได้
แล้วมามันก็
ถามว่ามี ถามว่ามีไหมเขาก็มีแต่เขาไม่พูดเขามีมารยาทเขามีการเรียนการสอนที่ดี
อืม เขาก็รู้จักกันเนาะว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด
เขาไม่ได้เป็น ได้
เขาเรียกว่าคนมีสมองหรือเปล่าอ๋ออ้าวตายสมน้ำหน้าไป
ไปตายแล้ว
ไม่ชุบเขาอ่ะ
นี่แหละ
ไม่จำเป็นอะ
ก็ชุบดิก็ชุบดิ
เนี่ยกระเทยหัวโปกไม่ชุบหน้าเมื่อกี้นะอะไรวะ
ข้อ
เออ
อาร์ตเอามันดิ
ก็ขำ
โดนแล้วโดนแหละเข้าเลยเข้าเลย แล้วแต่แล้วแต่ ไม่ได้หัวเฉยเลย
มัวแต่พูดช่วยกันบ้าง
มีปัญหาอะไรนะบอก
อาร์ต อาร์ตอาร์ตอย่าไปยุ่งกับคนไม่มีความคิด กระเทย
ไม่ให้มารยาท
กระเทยแล้วมันทำไมอะถามถามแบบถามถามดีๆเลย
ก็ไม่ทำไมหรอก
แต่เคยเรียนหนักหัวเนาะ
แต่มันแบบ มันไม่ใช่ผู้หญิงเหมือนคนอื่นไง
ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วไงทำไมต้องแคร์
มันก็เป็นสิทธิของเขาป่ะที่เขาจะเกิดมาแล้วเขาเป็นอะไรก็ได้
ตัวเองอะเป็นผู้หญิงดีเท่าเขาหรือเปล่า
ทำไม ทำไมต้อง
มาแบบว่ามาวิจารณ์ไป
ทำไมต้องไปยุ่งกับ เรื่องของเขาด้วยอะ
ก็แค่อยากรู้เฉย
โอ้โหอยากรู้ว่าควรใช้คำที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า
เออรู้จักคำพูดไม่
บางคน ก็อยากพูดเหยียดให้ตัวเองสูงเฉยๆอะบางครั้ง ก็ไม่ได้มี
อะ
อืม
อะไรหรอก
ทำไมอะ ก็ดีแค่ไหนแล้วนะที่ไม่เรียกว่ากระเทยควายนะ
อ่ะ
พอดีว่าตัวเล็กเนาะ ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนคำนี้พอดีว่าตัวเล็ก ไม่ได้ตัวใหญ่
อืม
ก็เลยไม่ใช่กระเทยควาย เออถามหน่อยดิที่บ้านกินอาหารเม็ดหรือเปล่า
บ้านแกเหรอกินอาหารเม็ด แกหรือเปล่า
เขามี
ดี
ใช่ที่บ้านกินอาหารเม็ดพอดีว่าแม่ไม่เอาข้าวไม่กินเนาะข้าวเป็นอาหารเม็ด
เป็นคนด้วยเหรอ
ทำไม
โอ้โห
นึกว่าไม่ใช่คนแต่ละคำพูด พูดออกมาได้ไงวะ
เออ ก็ไม่รู้สิแรงมาแรงกลับแค่นั้นแหละ
สกปรก
ไม่ชอบกระเทยอ่ะใช่ไหม
ไม่ชอบก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ชอบก็ไม่ต้องพูดแค่นั้นแหละ
ไม่ชอบก็ไป
ขนาดผู้ชายบางคนเขายังบอกเลยว่าเขาไม่ชอบอ่ะ
อืม
เอามันก็บางคนว่า
เออมันไม่ใช่ทุกคนนี่
อืม บางคนหรือเปล่า
เคยเลยผมด้วย
มันก็ไม่ชอบเกิดแต่ทุกคนแล้วไหมกระเทยมันเป็นเพศที่แบบ
อ่ะ พูดมาดิพูดมาดิ พูดมาให้หมดเลยมากูอัดคลิปไว้ละ
สมเพช สมเพช
แล้วแต่ครับ
มาเป็นผู้ชาย
กระเทยอะไรไม่ควร
ก็มันจริงไหมอะเป็นกระเทยหัวโปกอะ
รู้ได้ไงว่าเขาหัวโปกเขาผมยาวนะตัว
อืมว่าผมยาวนะ
ผมยาวแล้วไงอะ
ผมยาวแล้วก็คือไม่เสือกไง
ก็ไม่ ก็มีตังค์ไปอัพนมให้ใหญ่กว่าผู้หญิงบางคนละกัน
มันก็ไม่ใช่นมจริงๆเหมือนผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ
ก็รวยอะค่ะ
เอาจริงๆอะ
<laughs> ก็รวยอะ
อืม
ทำไมเหรอ
เขามีตังค์ทำดีกว่าแบบธรรมชาติที่ไม่มีอะไรทำแล้วก็เหยียดเพศเขาไปทั่ว
อืม
ไร้สมอง บางคนก็ไปบางก็ไปศัลยกรรมสมองบ้างมันจะได้แบบว่ามีสมองอยู่
สมองมันศัลยกรรมไม่ได้หรอกค่ะ
โง่ก็โง่อย่างนั้นแหละอาร์ตอย่าพูดให้เขาเลย
อย่างนี้มีสมอง
เอ้าคุณ นายก่อนนายจะด่าคนอื่นอ่ะนายไปหัดใส่หูฟังซื้อหูฟังดีๆมาใช้ก่อนไหม
ไม่คุณมันไม่คุณ
ทำไมอะ
เอาว่าไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าแบบหูฟังโคตรกากอะนาย เราไม่ได้บูลลี่เลย
โดนละนะ ทำไมนี่โง่จังอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ระวังซ้ายอาร์ต ระวังซ้าย มันใส่เก็บเสียง ตรงบ้านไม้
ว่าแม่ เคยเล่นโง่เลย
บอกเมียตัวเองเหอะไป
ทำไมอ่ะ
บนบ้านไม้ บ้านไม้ข้างบนตัวหนึ่งเอามันเอามันดิ
มันวิ่งไปแล้วค่ะ
ไม่ได้พูดด้วย
บอกแฟนค่ะ
แฟนพูดด้วยเหรอ
ก็ว่าอยู่ทำไมเข้ากันนิสัยก็เข้ากันดี
อืมใช่ใช่
ทำไมคบไม่
แล้วทำไมอะคะ
กูก็ว่าอยู่
ก็ไม่อะไร
ก็
เฉย
ก็ไม่อะไรหรอก ก็ดีก็ดีที่เจอคนนิสัยเหมือนกัน
ก็อายเขาบ้างเนาะเป็น เพศที่สาม
โอเค
เวลา
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ด้วยกันก็เหมือนคนมีสมองอยู่ มีอยู่แปลว่าไม่มี
ๆอย่าเดี๋ยวเขาว่าเราไปที่เขา
เธอก็แบบ
โอเคโอเคเราจะไม่บูลลี่เขา
โลกี้คิวได้กี่ตัวแหละ
อืมกูเหรอ
อืม
กูยังไม่ได้สักตัวเลย
กูเป็นกระเทยกูเป็นกระเทยกูได้สี่แล้วอะ
กูเข้ามาดูคนปากดีเฉย
เนี่ยถ้ารู้งี้ไม่น่าสุ่มอะ
อ่ากูก็นึกว่าจะเจอคนนิสัยดีกว่านี้ไงขอโทษ
ถ้าอยากเจอคนนิสัยดีๆก็แนะนำไม่ต้องสุ่มทีมมานะคะ
เอาแสดงรู้ว่าดิรู้ตัวเองดีว่าตัวเองไม่ได้นิสัยดีไง
ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะสุ่มมาเจอ
สวยให้ห้ามันหน้าให้10อะเออมีความมันหน้าไหม
อ๋อ
อันนี้คือบอกตัวเองใช่ไหมคะ
ได้ค่ะให้ตัวเอง20เลยก็ได้
ตรงนู้นมีไอ
ข้างหน้ามีกัน
มัน
บอกกันยอมบอกกันยอม
มัน
ไม่ชอบก็ไม่ต้องปากดีแค่นั้นอะบางคนที่ไม่ชอบเพศที่สามอะก็แค่นั้นเองแก แค่นั้น
หนูอยากรู้ว่าพกความมั่นมาจากไหนเยอะแยะ เป็นกระเทยอ่ะ
ไหน เคยยิงหน่อยดิ
ก็สวย ก็สวยก็สวยทำไมอะต้องมีความมั่นหน้าแล้วก็สวย
<laughs>
ต้องมีความดัดจริตในตัว
อืมแต่มันก็ไม่มีแบบ ไม่มีอะไรที่น่าจะดูเป็นผู้หญิงได้เลยอะ
เงินไง
เคยยิง
you know
เงิน เงินไม่ใช่ความเป็นผู้หญิงค่ะ
เงินคือความศัลยกรรมศัลยกรรมคือผู้หญิงค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกก็ว่าแหละเรียนมาน้อย
มันก็ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆอะค่ะ
มันก็สวยกว่าผู้หญิงอะค่ะขอบคุณค่ะ
ของปลอม ไม่ได้แค่ของปลอม
มันก็แบบ มันก็ไม่ใช่ของแท้สักอย่างเลยอะค่ะ
มันก็
เทียมทั้งนั้นเลยค่ะ
มันก็ไม่ควรเสือกอะค่ะขอบคุณค่ะ ทำไมวะกูไม่เข้าใจ กูไม่น่าพามึงสุ่มทีมตอนนี้เลยว่ะอาร์ตกูน่าจะรอสัก5
ไม่ใช่
นาทีค่อยไม่เจอคนประเภทเนี้ยกูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจริงหรอก
อยากดังเหมือนกันว่ะ
แต่ตรงนี้มันมีคน
เห็น
ก็ยอมรับนี่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นก็บอกว่าตัวเอง
ดาว
ไม่ยอมรับตรงไหน
อืม
พวกมึงจะ เป็นอะไรกับเพื่อนกูนักหนาเนี่ยไอ้สัส
ก็ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
ไม่ได้เป็นอะไรแต่อคติชิบหาย
ก็ตอนแรกก็ถามดีๆป่ะ
ถามดีๆตรงไหนแกถามอย่างนี้ก็ต้องพูดว่ากระเทยหัวโปกไหมอะใครๆฟังมันก็เสียความรู้สึกปะถึงกูจะไม่ใช่กระเทยก็เถอะ
เออ
ก็มันเรื่องจริงไม่ใช่
เออก็เรื่องจริงไม่ใช่เหรอ
เรื่องจริงไม่เรื่องจริงก็ไม่ควรพูดอะก็สมควรจะมีมารยาทบ้างอะเห็นใจคนอื่นบ้างดีวะ
อืม
อยากอ่อน
ถ้าเห็นใจก็จะไม่พูดรักกัน
ตายแล้วนะ
อุ้ยเอ้ยเอ้ย
คนโง่
ความแบกวะ รำคาญเที่ยดีนะพ่อมึง
ขอให้กูอย่าเจออีกนะสัตว์ปากดี
รำคาญกระเทยว่ะ
ปากดีปาก
เออว่ะ
แต่พ่อมึง
กระเทยพูดโคตรมาก